สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา FC ทุกๆท่านนะคะ มารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะแอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 5 นะคะ วิ่ง 2 นะคะ แล้วก็วิ่ง 7 นะคะ ก็จะเข้า 7667 นะคะสปป.ลาวจะเล่นเป็นเกณฑ์ล่างนะคะ 5 นะคะแอดก็เจาะไม่เข้านะคะ ก็จะออก 54 นะคะแอดเจาะข้ามไปนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะสำหรับงวดนี้นะคะแอดก็จะให้เด่นนะคะ เด่นอยู่ที่ 8 นะคะ วิ่ง 5 แล้วก็วิ่ง 2 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ 8 นะคะแอดก็จะให้ 8008 8228 8338 แล้วก็ 8448 นะคะ 5 นะคะแอดก็จะให้ 5115 5225 5885 ก็ 5995 นะคะ 2 นะคะแอดก็จะให้ 2002 23 32 27 72 แล้วก็2992นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับ8นะคะแอดก็จะชอบ84กับ83นะคะ80กับ82ก็เป็นตัวรองนะคะ5นะคะแอดก็จะชอบ51 51กับ59นะคะ52กับ58ก็เป็นตัวรองนะคะ2นะคะแอดก็จะชอบ20 20กับ29นะคะ23กับ27ก็เป็นตัวรองนะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้88 55แล้วก็22นะคะ ชุด3ตัว ชุด3ตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้583 059 420แล้วก็852นะคะ ไปสรุปผลชุดตัวเด่นกับชุดตัวรองนะคะ ชุดตัวเด่นงวดนี้นะคะก็จะมี 8338 8448 5115 5995 2002 แล้วก็ 2992 นะคะ จะดึง 22 ลงมาเป็นตัวเด่นงวดนี้นะคะ ชุดตัวรอง ชุดตัวรองนะคะ ก็จะมี 8008 8228 5225 5885 2332 แล้วก็ 2772 นะคะ ใครที่ชอบตัวเด่นก็ตามได้นะคะ หรือชอบตัวชุดตัวรองก็ตามได้นะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับชุดตัวเด่นชุดตัวรองนะคะ ชุด 3 ตัว ชุดเบิ้ล แล้วก็ชุดรวมนะคะ ไปดูชุดตัวกันนะคะ ชุดตัวกันงวดนี้นะคะ สำหรับ 8 นะคะ แอดก็จะกันให้ที่ 81 นะคะ 5 นะคะ แอดก็จะกันให้ที่ 56 นะคะ 2 นะคะ แอดก็จะกันให้ที่ 24 นะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 18 นะคะ เดือนมีนาคม 2567 นะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ผ่านได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ FC ทุกๆ ท่านนะคะ มีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ